สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าคันนี้ Compact Luxury SUV รุ่นท็อปน้องเล็กที่จี๊ดจ๊าดที่สุดในยุคนี้ ออปชั่นจัดเต็มคล่องตัวดูแลง่าย ประหยัดไปกว่า 2,400,000 บาท กับ PORSCHE MACAN 2.0 2016 คันนี้ครับ มาดูกับเจ้าคันนี้กันนะครับ PORSCHE MACAN หรือฉายาที่เราเรียกกันว่าเจ้าชายกบเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นทรงเล็กที่สุดนะครับใน SUV มาดูที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ 2 ตัวนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ของ Porsche นะครับทำไฟหน้าออกมาได้สวยมาก ต่อไปนะครับมาดูที่ยางครับ คันนี้นะครับยางหน้าและยางหลังนะครับ ต้องบอกว่าไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเล็กกว่าข้างหลังนะครับ ตามทรงสปอร์ตนะครับ ยางหน้าเล็ก ยางหลังใหญ่สำหรับยางหน้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 265/45 R20 มาดูที่ยางหลังนะครับ ยางหลังนะครับจะเป็น 295/40 R20 เหมือนกันยางข้างหลังจะใหญ่กว่านะครับ โอเคครับ มาดูที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเจ้า PORSCHE MACAN คันนี้นะครับ จะเป็นไฟ LED ทรงยาวอย่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทรงที่ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากนะครับ ส่วนบอดี้ของ PORSCHE MACAN คันนี้นะครับ จะมีขนาดที่เล็กกว่า Porsche Cayenne เยอะนะครับ ดูได้จากขนาดของรถนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นท่อคู่ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ต้องบอกนะครับว่าทรงสี่เหลี่ยมนี้ทำให้ดูสปอร์ตและเท่มากๆนะครับ มาดูภายในของเจ้า PORSCHE MACAN คันนี้กันนะครับ มาเริ่มที่คอนโซลประตูนะครับ คอนโซลประตูนะครับก็จะมีปุ่ม power window นะครับ สามารถที่จะปรับกระจกได้ซ้ายขวา แล้วก็สามารถที่จะพับกระจกก็ได้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นช่องปลดล็อกแล้วก็ล็อก ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น memory สำหรับเบาะที่นั่งไฟฟ้านะครับ มาดูกันที่เบาะไฟฟ้านะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเบาะไฟฟ้าของคันนี้นะครับ สามารถปรับได้ถึง 14 ทิศทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังขึ้นลงหรือปรับเอนหลังได้หมดนะครับ ครบครันมากนะครับสำหรับเบาะไฟฟ้าของเขานะครับ มาดูกันที่สวิตช์ไฟหน้าคันนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดออโต้ไฟหรี่นะครับ ไฟธรรมดาหรือแม้กระทั่งไฟตัดหมอกก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น keyless นะครับ คือไม่ใช้กุญแจในการสตาร์ทรถนะครับ แต่ก็ยังมีที่บิดโดยออกแบบมาเหมือนเป็นกุญแจหลอกนะครับ ที่จะบิดสตาร์ทได้เลยครับ พวงมาลัยคันนี้จะนำเอาความสปอร์ตมาจากรุ่น 911 เลย จะมีเป็น Paddle Shift นะครับ บวกด้านขวาลบด้านซ้ายนะครับ พวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็น multifunction ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มาดูที่ด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ ปัดเร็วปัดช้าความเร็วเท่าไหร่ สามารถที่จะเลือกได้ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ระบบไฟสูงนะครับ ข้างล่างลงมาก็จะเป็น Cruise Control นะครับสำหรับหน้าปัดเป็น 3 จอหลัก ตรงกลางจะเป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นความเร็วนะครับ สังเกตที่ความเร็วนะครับจะเป็น 0 50 100 150 200 250 280 ส่วนด้านขวาสุดจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ เรามาดูที่คอนโซลกลางของ Porsche Macan คันนี้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังนะครับ แล้วจะมีเป็นโหมดขับรถลงเขานะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปรับอุณหภูมิภายในรถนะครับ แล้วก็จะเป็น sync นะครับ sync ก็คือการที่เชื่อมให้แอร์2ตัวเท่ากันนะครับ ก็แอร์2ตัวก็จะเท่ากัน แล้วก็จะเป็นปุ่ม AC Max นะครับ เวลาที่เราขึ้นรถร้อนๆมาก็สามารถกดได้ ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิให้ต่ำสุดและพัดลมให้สูงสุดนะครับ ก็จะเย็นมากๆนะครับ แล้วก็ปุ่ม AC Aircon ธรรมดาทั่วไปนะครับ มาดูข้างล่างครับ ข้างล่างนะครับก็จะมีเป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็จะเป็นพัดลมนะครับ เป็นปุ่ม auto นะครับ ปรับอุณหภูมิกับพัดลมโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีเป็นช่องลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างบนตรงกลางข้างล่างนะครับ มาดูที่โหมดกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ Sport Plus แล้วก็จะมีเป็นโหมดออฟโรดนะครับ โหมดออฟโรดก็สำหรับทางที่ทุรกันดารหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Auto Start Stop นะครับ เวลาที่เราจอดรถจอดไฟแดงติดไฟแดงนะครับ ก็จะดับเครื่องอัตโนมัตินะครับ ช่วยประหยัดน้ำมัน ลงมาก็จะเป็นปุ่มโช้คนะครับ สามารถที่จะปรับระดับได้ 2 ระดับนะครับ แล้วก็ปรับให้รถต่ำลงได้ครับสำหรับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มตัดการช่วยเหลือนะครับ หรือที่เราเรียกว่า PSM ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าข้างในนะครับ ก็จะเป็น power outlet 12 โวลต์ ข้างล่างนะครับก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ จะมี 2 ช่องนะครับ มาดูในเก๊ะกันนะครับ ในเก๊ะนะครับก็จะมีที่เสียบ USB นะครับ แล้วก็ที่เสียบ AUX นะครับ แล้วก็จะมีเป็น power outlet อีกอันนึง โอเคครับ เรามาดูที่คอนโซลด้านบนกันข้างบนนะครับ ก็จะมีไฟเพดานนะครับ ไฟภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ไฟตอนที่เปิดปิดประตูนะครับ แล้วก็จะมีเป็นปุ่มนี้นะครับ ก็คือปุ่มปิดหรือเปิดเซ็นเซอร์ เวลาเราถอยหลังนะครับ แล้วส่งเสียงรบกวนเราก็สามารถที่จะปิดได้ครับ แล้วข้างล่างนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดซันรูฟเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะเปิดได้ เกะหน้านะครับก็จะมีความจุที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ สามารถที่จะ เก็บของได้เยอะอยู่นะครับ แล้วก็จะมีช่องเปิดปิด Airbag นะครับ Airbag หน้านะครับ สามารถที่จะเปิดปิดได้ส่วน เครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงของ Bose นะครับ สำหรับปุ่มเปิดปิดฝาท้ายสามารถที่จะเปิดในรถได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปิดในรถได้เช่นกันนะครับ โดยกดปุ่มค้างไว้ครับ มาดูกันที่ข้างหลังของ Porsche Macan คันนี้กันนะครับ ต้องบอกนะครับว่า Porsche Macan คันนี้นะครับเป็นรถ Compact SUV นะครับ จะมีพื้นที่ด้านหลังที่เล็กกว่า Cayenne นะครับสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ เพราะสามารถที่จะมีพื้นที่ระหว่างเข่าที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะนั่งสบายเลยครับ ส่วน คอนโซลกลางนะครับของข้างหลังนะครับ ก็จะมี power outlet นะครับ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่วางแขนสามารถวางแขนได้แล้วก็มีที่วางแก้วอีก 2 ช่องนะครับ ส่วนเบาะนะครับก็สามารถนะครับที่จะพับได้นะครับ 60 40 นะครับ หรือจะพับเป็น 100% เลยก็ได้ครับ ส่วนด้านข้างก็พับได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเรียบยาวเลยครับ สามารถ ใส่ของได้เยอะแน่นอนครับ โอเคครับ เรามาดูเครื่องยนต์ของเจ้า Porsche Macan คันนี้กันเลยดีกว่า สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Porsche 2.0 นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 252 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตร คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ 7 สปีด PDK นะครับ ยกเกียร์นี้มาจากรุ่น 911 ก็ว่าได้นะครับ ครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ความเร็ว 0 ถึง 100 อยู่ที่ 6.7 วิเท่านั้นนะครับ และคันนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 12.35 กิโลเมตรต่อลิตร ต้องบอกนะครับว่าสำหรับรถ Compact Luxury SUV ทรงสปอร์ตคันนี้ต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับสำหรับข้อดีของ Porsche Macan คันนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือการทรงตัวและการเกาะถนนได้ดีมากนะครับ เพราะว่า Porsche Macan คันนี้นะครับออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตนะครับ และมีการขับเคลื่อน 4 ล้อทำให้การขับขี่ได้อย่างทรงตัวและการเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับ ส่วนข้อที่ 2 นะครับ คือบอดี้ของ Porsche Macan คันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับทำให้การขับขี่สามารถขับขี่ได้อย่างคล่องตัว เหมาะสำหรับขับในเมืองนะครับ และ ที่สำคัญสามารถหาที่จอดได้ง่ายนะครับ ส่วนข้อที่ 3 นะครับ และข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากครับ นั่นก็คือราคาสามารถจับต้องได้นะครับ ราคารถใหม่คันนี้นะครับอยู่ที่ 5,700,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเราขายเพียงแค่ 3,290,000 บาทนะครับ หรือง่ายๆก็คือประหยัดไปถึง 2,400,000 บาทนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับหรือข้อที่ 4 ก็คือการดูแลนะครับไม่จุกจิกนะครับ เนื่องจาก Porsche Macan นะครับ ใช้ระบบไฟฟ้าที่ไม่มีระบบที่จุกจิกทำให้ดูแลง่ายนะครับสำหรับ Porsche Macan คันนี้นะครับรถใหม่ออกศูนย์ Paradise Auto Sport นะครับสำหรับตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อนุมัติไวรู้ผลภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีประกันเครื่องยนต์เกียร์นะครับระยะเวลา 1 ปี และมีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับ อุ่นใจเหมือนเราอยู่กับคุณตลอดการเดินทาง และอีกอย่างนะครับเรายังรับจัดไฟแนนซ์และบริการส่งรถทั่วไทยครับ พิเศษสุดๆสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เพียงแค่ท่านแจ้งว่ารับชมจากคลิปนี้นะครับ ฟรีทันทีดอกเบี้ย 6 เดือนแรกนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ 0956019066 หรือ Line ID myboy0053 นะครับ และอย่าลืมติดตามเราทางช่องทาง YouTube และแฟนเพจของเราได้ที่รถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ